โอเค ตอนนี้ดึกมากประมาณตีสี่สี่นาทีนะคะ เดี๋ยวจะเดินทางไปส่งพี่เอิร์ธน้องมิกไป fan meeting ที่เวียดนามนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ส่งแค่ไหนเนาะ อาจจะแบบเห็นว่าแป๊บหรือเปล่าเดาเอาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ไปเจอที่สุวรรณ
อุ้ยมาดียังก่อน
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่หลับแล้วนะตอนเนี้ยตื่นตื่นแล้ว
เออหลอกอ่ะ
นี่ตาโตนะดูดูหน้า
เอวิกเบน
น้องอันนั้นน้องน่าจะง่วง
เอเอดีน ตลกอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ใช่ไหม
พี่ขอเอาอันนั้นมาได้ได้พี่ขอลองลองเข้าไปลองกล้องแป๊บนึง
ขอลากกระเป๋า
ไหนไม่เห็นจะซ้ำถ่ายไปก่อน เอ้า กิมิยะ เอ้าพี่เอิร์ธไม่ใช่ เจสวัสดีค่ะ
ชอบฟิวอยู่นะ
ไหนอ่ะ อุ้ย พ่อตื่นแล้วเหรอ เดี๋ยวสวัสดีค่ะ morning ค่ะ
ได้ morning จริงๆเนี่ย
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ morning ค่ะ อืม เขาบีบอะไรกันเหรอ เออนี่ฟังรู้เรื่องไหมอยากรู้ เอ้ยพี่เอิร์ธเออแข็งแรง เออ
อันนี้เขาสัมภาษณ์
อ๋อเขาถ่ายคลิปอยู่นี่นา ทำอะไรอีก
มันจ้า ก็อย่างนี้ก็ได้เขาเห็น เราอยู่ข้างหน้า จะลองเปิดดูดิ
ไม่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
อยู่ตรงนั้นเหรอ
เขากั้นตรงนั้นเหรอ ก็อยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
มีใครมาไกลไหม
เราไลฟ์ตั้งอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวไลฟ์ตั้งนี่นะไลฟ์ตั้งอยู่ตรงนี้นะ เข้าไม่ได้เหรอ มาแล้วมาแล้ว Morning นะคะ Morning นะ พี่เอิร์ธสวัสดีค่ะพี่เอิร์ธ
มีใครบินไปด้วยปะวันเนี้ย ฮะเปล่า
มีคนไปแล้วอยู่ดอนเมือง
ฮะ
ส่วนใหญ่เขาบินดอนเมืองกัน
เขาบินดอนเมือง
ใช่หรอ
ดอนเมืองเหรอ
หลายคนบินดอนเมือง
ไป ดอนเมือง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
กี่โมงอ่ะ
ตีห้าค่ะ
อ๋อ
เขาเห็นตอน
นอนแล้ว
พี่เอิร์ธตื่นกี่โมงอะ
ฮะ สนุกดีครับ หลับมาดิ มันหลับมาดิ
มันหลับ
ฟังแค่บอกว่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาถึงคุณ
คุณ
เออ
แล้วคุณเคยฟังรายการไม่ปกติฟังฟังสดหรือย้อนหลัง
นี่ย้อน
ใช่ครับพี่เจชาวเขาไม่รู้ว่า
เหมือนพี่แจ็คเลย
ปกติฟังฟังสดหรือย้อนหลัง ใช่ ย้อนหลัง
แล้วหลัง
กันนี่ก็ฟังย้อนหลังเหมือนกันเพราะว่าฟังสดก็ไม่ไหว ฟังสดฟังสดหรอ
ครั้งแรก <laughs> เมื่อคืนเพราะเปิดไปเจอพอดีไง
แต่มันง่วงอ่ะ
เออง่วง
กี่โมงตีสอง
ตื่นที่สอง
<laughs> ตื่นตีสาม
เออตื่นที่สาม
ทำไมไม่นอน
นาฬิกาปลุกตีสี่ครึ่งงงปะ
โอ้
ตื่นตีสี่ครึ่ง
อ้าวสรุปเราตื่นกี่โมงแหละ
คุยกันสองคนนะ
นอนครับ
หิวข้าวไหมอ่ะ
นอนบ้าง
หิว
เหมือนกัน ไม่มีนะ ไม่มีอะไรให้กินเหมือนกัน
เดี๋ยวพี่เอาไปกินเฝอ
เฝอก๋วยเตี๋ยวใช่ปะ
เออ ใช่
เส้น
เหมือนก๋วยจับยวนอะ
อะไรนะ
คล้ายๆก๋วยจับยวนหรือเปล่า เหมือนก๋วยจับยวน
ครับ อ๋อเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือน
เขาบอกอาหารทะเลอร่อย ใช่ปะ
ไม่รู้ค่ะ พี่เอิร์ธต้องไปชิมมานะ
เดี๋ยวไปชิมแล้ว
พี่เอิร์ธไปชิมมาบอก อืม
ไปชิมแล้วมาบอกด้วยนะ ไปชิมแล้วมาบอกด้วยนะ
ได้
เออชวนชิม
เออชวนชิม
มีใครมาไกลไหมอ่ะ
ดอนเมือง
นี่ไงมาจากชลบุรีเปล่า
จากดอนเมือง
ไม่ตาย ดอนเมืองก็ไม่เท่าไหร่นะ
มาจากชลบุรีไก่บอก
ฮะ
งานฝึกงานเป็นไงบ้าง
สมพรสบายดี
ยังไม่รู้เลยครับ
happy มาก
เตรียมไปเรียนเหรอ
ข้างหลังได้ยินไหม
fighting ครับ
ไม่ได้ยินเหรอ เจอกันที่นู่นไปไหม มีใครไปปะฝั่งนี้มีใครไป
ไปครับเจอกันครับ
มีอยู่นะ
ฝั่งนี้มีใครไปปะ
เหมือนจะมีอยู่ข้างหลัง
ไม่ได้ไปไม่เป็นไรนะ
ส่งใจไปนะ ส่งใจไปให้ พี่เอาดูเวนเดย์เปล่า
จบแล้วจ้า
อุ้ย พี่เอาต้องเต้นท่าเวนเดย์แล้วนะ
อะไรนะ
ต้องเต้นท่าเวนเดย์แล้วนะ เออ
แต่เช้าเลยนะ
แต่ก็ทำนะเออ พี่เอาต้องเต้นท่าเวนเดย์แล้วนะ
อะไรนะ
ต้องเต้นท่าเวนเดย์แล้วนะ เออ
แต่เช้าเลยนะ
แต่ทำไหมท
แต่ก็ทำนะเออ
น่ารักเนาะ
น่ารักพี่เอิร์ธน่ารัก
เออเป็นพิงค์อ่ะ น่ารักเนาะ
น่ารัก
พี่เอิร์ธอ่ะ
พี่เอิร์ธน่ารัก
เออเป็นพิงค์อ่ะ
ตกใจอ่ะ แต่ก็พอก็ตกอ่ะมีเทปปะ ก็เดี๋ยวพูดคุยต่อ
เออถ้าเอออยากเป็นพิงค์อ่ะ รู้จักปะ
รู้จักที่เป็นมือไงติ้ง
ไม่ได้มันเป็นรถแบบสองแถว
แต่จริงๆอยาก อยากเป็น
ไม่มีเหรอครับ
ร้านนวด ร้านนวด
ฮัลโหลข้างหลังได้ยินเปล่า ไม่มีแรงเหมือนกันถ้าตรงนี้มันไกลอยู่นะ
พี่เอิร์ธใช่ร้านที่ติดป้ายว่ารับสมัครพนักงานนวดปะคะ
ใช่สิ รับสมัครไหมอ่ะ
เดี๋ยวหนูโทรไปแล้ว
มีประสบการณ์สมัครได้ไหม
เดี๋ยวสอน
อุ้ย
ไม่เป็นนะ
แต่มิกนวดเก่งเปล่า
น้องมิกเหนื่อยไหม
วางไว้
กลับมาจากค่ายเหนื่อยไหม
เหนื่อย อ๋อค่ายอะเหนื่อย
อ๋อ
สู้ๆนะ
แต่ว่าเสร็จแล้วไงถ่ายแล้ว
อ๋อ
ปีใหม่เหรอ
เอ้ย
ไม่มีอะไรนะ
คือนับดาวเออ
Dead air หรอ
เน็ตแอร์ มันเช้าจัดอะ
มันเช้าเนาะ
มิกตื่นกี่โมงอะคะ
มิกตื่นตีสาม
โอ้ย
ก็หลับต่ออีก เราไปนอนปะ ไปไหนต่อ
ไปใส่บาตร
พูดยากเลยตอนนี้งงมากเลยมันเช้ามาก
โอ้ เปิดไฟจะว่าไหมอะ ไปตรงนี้แล้วกันนะ เออ เดี๋ยวเราให้เห็นทุกคนนะ อ๋อ มันจัด โอ้ น่ารัก
อุ้ยกินเนี่ย แต่ตัวไม่เรียบร้อย
เอ๊
นี่หล่อจังอ่ะ หล่อมาก
ใครอ่ะ
มีมีง่ายหล่อมาก โอ้
ค่ะ
เมื่อเช้าพี่เอิร์ธเดินมาหรือลอยมา
อ่ะทุกคนช่วยผมคุยหน่อยฮะ
มิกมิกที่เวียดนามตอนนี้หน้าอะไรอะคะ
อะไรนะ
ที่เวียดนามตอนนี้หน้าอะไรอะคะ เอ้ยไม่รู้เหมือนกันแต่มิกน่ารักนะเฮ้ย ไม่มีมุกอะ ขอจักมุก มิกใจร้ายมากนะ เออเออ
เธอฉันต้อง ฉันต้องลา ฉันจะต้องบินแล้ว ขอลาไปก่อน ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับทุกคน
บ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
บ๊ายบายครับ
พี่เอิร์ธสู้ๆนะคะ ปลอดภัยนะคะ มีสู้ๆนะ
ครับขอบคุณครับ Morning ครับทุกคนบ๊ายบาย
เดินทางปลอดภัยนะ
อ่า
เดินทางปลอดภัยนะลูก
พี่เอิร์ธ พี่เอิร์ธแจกเราต้องแจก มีมีบ๊ายบายพี่เอิร์ธบ๊ายบาย safe flight นะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
แต่มีแค่พี่เอิร์ธอ่ะ